ครับช่วงสุดท้ายของ Ebiz Insight วันนี้นะครับหลังจากที่ได้ฟังมุมมองของนักวิชาการนักวิเคราะห์ทั้งสองท่านไปแล้วนะครับก็คงจะเห็นตรงกันนะครับว่าศึกนี้ยังอีกยืดยาวนะครับอย่างไรก็ตามการเดินทางนะครับไปเยือนสหรัฐนะครับของนายทิโมธีไกเนอร์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐเองนะครับที่ไปเยือนเยอรมันแล้วก็จะพูดคุยกับประธานธนาคารกลางของ ECB ก็คงจะเป็นไปเพื่อในลักษณะของการกดดันให้ทางเยอรมันเองยอมอ่อนข้อแล้วก็ผ่อนปรนนะครับในมาตรการการช่วยเหลือหลายๆส่วนที่เป็นการบีบรัดนะครับให้ประเทศที่ได้รับขอความช่วยเหลืออย่างกรีซสเปนแล้วก็อิตาลีเองเนี่ยนะครับสามารถดำเนินนโยบายทางการเงินการคลังที่ผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจกันต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับในวันพุธวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะฮะก็คงจะเป็นคืนพฤหัสนะฮะที่ทาง FOMC นะครับธนาคารกลางของทางสหรัฐเองนะครับก็จะมีการแถลงการถึงมาตรการในการที่จะกระตุ้นแล้วก็ดูแลเศรษฐกิจกันต่อไปนะครับหลายฝ่ายมองว่า QE อาจจะยังไม่มาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม QE เองก็จะเป็นไม้ตายสุดท้ายและก็ไม้ตายสำคัญเองที่สหรัฐอาจจะนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อเมื่อมีสถานการณ์ที่พลิกผันกันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของฝั่งยุโรปเองคงต้องไปติดตามการดูแลนะครับการพิจารณาเกี่ยวกับการยอมรับผลการขาดทุนจำนวนมากของการถือครองพันธบัตรกรีซหลังจากที่มีข่าวว่าหลังจากนี้ ECB เองนะครับก็เตรียมที่จะ haircut นะครับหนี้ของกรีซอีก 100,000 ล้านเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ให้กรีซเองนี่นะครับสามารถกลับสู่สถานะในการชำระหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการ haircut นั้นธนาคารแล้วก็ ECB เองนะครับธนาคารกลางแต่ละประเทศที่ถือครองพันธบัตรของกรีซเองนะครับจะรับมือนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็กระสุนเงินทองที่มีอยู่เพียงพอหรือไม่กับการจัดการวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับคงต้องกลับมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันอีกอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ วิกฤตการณ์ของยูโรโซนนะครับนี่คือทั้งหมดของ Ebiz Insight วันนี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ผมปิยเกียรติบุญเรืองพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ